ก้าวย่างอ๋อ เขาทำวัดเขาถ้ำประทุน อันนี้เป็นสวนยอมหน้า เดี๋ยวจะพาไปดูบันไดทางขึ้น ไปบนพระธาตุข้างบน ดูทางขึ้นอย่างเดียวนะเราคงไม่ไหว
เห็นลุงบอกว่าวัดเก่าอยู่แถวนี้
นี่มั้งนี่กุฏิเก่าเห็นไหม เป็นกุฏิโบราณ My God แต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันแดดแรงอะ
ขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ไง
ไม่สูงเท่าไหร่ไม่สูงเท่าไหร่ อันนี้คือด้านหน้า จะมี พระปางมารวิชัยอยู่ ยังสวยอยู่เลย ดินแดนแห่งอมตะธรรม โอ้ เย็นสบาย ฝั่งนี้ใช่ไหมทางขึ้น บันไดเล็กๆโอ้นี่บันไดใหญ่โย โอ้ร่มรื่น ร่มรื่นนะ โอ้เย็นสบายร่มรื่น ข้างนอกแดดแรงมากแต่ว่าเข้ามาตรงนี้ เย็นอะ ทางขึ้นไปเจดีย์ครับทางขึ้นไปเจดีย์เดี๋ยวพาดู เย็นอะเย็นสดชื่นเลยแหละ ทางขึ้นไปเจดีย์ เอาล่ะแต่ร่มนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูนิดนึง การก้าวย่างอ๋อ เขาทำสเต็ปสั้นโอเคนะ ไม่เมื่อย เขาทำแบบว่า ก้าวนิดเดียว โอเคนะ อันนี้คือ ลองเดินดูนิดหน่อยนะ จะมีความลาดหน่อยๆนะ อุ้ยกิ้งกือกิ้งกือตัวดำปิดเลย ไม่น่าจะถึงนะ เดินขึ้นไปถึงไม่น่าจะไปไหนได้ พอ แค่นี้พอ
เอามันขึ้นต่อเหรอพี่
โรงทานสไตล์คาเฟ่กาแฟสดเครื่องดื่มอนิจจังคอฟฟี่ วัดเขาถ้ำประทุน อันนี้เป็นสวนยอมหน้า องค์พญานาคนะครับเขากำลังจะสร้าง องค์ดำแสนสิรินะ ด้านหน้าอันนี้ให้พาไปดูด้านหน้ อืม
สวยเนี่ยช่างกำลังทำ
น่าจะออกแนวคล้ายๆแบบนี้ อ๋อทำเป็นโรงทานนะแบบนี้ เป็นหงอนแบบนี้ อันนี้คือ โครงสร้างที่เสร็จไปแล้วบางส่วนนะครับ อันนั้นคือ ไม่รู้ชัดหรือเปล่าน่าจะเห็น รูปร่างที่เสร็จแล้วจะออกมาประมาณนั้นนะ ต้องเดานิ้วเอา อันนี้ ได้โครงมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูโรงทานกัน โรงทานกับ ร้านกาแฟ ร่มรื่นนะ โรงทานอิ่มบุญ
ถุงละ20 บาท
โอเคครับเดี๋ยวออกมา นี่ตาลแท้ใช่ไหม
เย้
<laughs> อ่า
นี่หนึ่ง
โอเค สวยสวย มีบ่อปลา ร่มรื่นนะ ฮะกินกินกินเที่ยงแล้ว กินไปแล้วก็ ถือว่านั่งพักไปในตัว ตรงไหนตรงนี้ก็ได้นี่ นั่งตรงนี้ก็ได้ เย็นดี <laughs>
มีตัวเดียว
ปลากราฟปลากราฟ โอ้ยอยากลงเล่นน้ำ <laughs> อันนี้คือ ก๋วยเตี๋ยวโรงทานนะ ตามกำลังศรัทธานะ โอ้ยเข้าเบ้าตาไปแล้ว ได้ชิมยัง ต้องไปตามหาเครื่องปรุงใช่ไหม แมว น้ำซุปก็โอเคครับ ต้องเดินไปปรุงเองใช่ไหม Thank you ครับ กินเลยค่ะ ไม่ชิมแล้วก็รสชาติยังไงก็กินค่ะ น้ำซุปก็ใช้ได้อยู่ มันแค่ไม่เผ็ดเฉยๆ